สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริกปลาทูน่ากระป๋องนะคะ คั่วพริกนะคะ มีพริกแดง พริกเขียว หอมแดง แล้วก็มีกระเทียม นิดหน่อย แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ คั่วใส่ข่าลงไปด้วยนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะอันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ ก็คั่วไปให้พริกมันสุกนะคะ หอมนี่มันหัวใหญ่มากก็เลยหั่นไปครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันจะใช้เวลานานกว่าจะสุก นี่ค่ะเพื่อนๆปลาทูน่ากระป๋องนะคะ อันนี้ ปลาทูน่ากระป๋องในน้ำธรรมดานะคะ ที่จะตำน้ำพริกนะคะ ก็เอาปลาทูน่าเอาเอามาคั่วก่อนนะคะ คั่วในกระทะก่อน เดี๋ยวเรามาคั่วปลากันนะคะ กระป๋องเสร็จแล้วก็เทน้ำออกนะคะ น้ำนี้ก็เอาไว้ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตอนท้ายค่ะ กระป๋องหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะคะเพื่อน อร่อยมากปลาทูน่า ทำขนมน้ำยาขนมจีนก็ก็ได้อร่อย แต่ส่วนมากเวลาทำเอามาทำน้ำพริกก็จะคั่วก่อน บางคนก็เทเปิดกระป๋องมาก็เทใส่ครกตำไปกับพริกคั่วได้เลยนะคะ แต่อันนี้จะเอามาคั่วก่อน นี่ค่ะพริกคั่วของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ วันนี้จะใส่ข่าลงไปสองแว่นเนี่ยนะคะข่า มันจะหอมค่ะเวลาไปตำน้ำพริก คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ก็คั่วให้แห้งนิดนึงนะคะ มันก็จะหอม นี่ค่ะใกล้จะได้แล้ว หอมมากเลยค่ะ แล้วเราก็ตำพริกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาทูน่าลงไปเลยนะคะ ปลาทูน่าใส่ลงไปเลยค่ะ ฟูดีมากเนื้อ ถ้าเราไปคั่วนะมันจะหอม แล้วก็จะใส่น้ำนี่ค่ะน้ำปลาในกระป๋องที่เราเทออกมานะ ก็ต้มน้ำระหว่างที่เราตำพริก ให้เดือดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอามาใส่ในน้ำพริก บางคนชอบคลุกคลิกก็ ใส่นิดเดียวก็ได้ หรือว่าบางคนชอบกินแบบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ถ้าแบบแห้งๆ ถ้าคิดว่าจะเก็บไว้กินนานๆ หลายวันก็ตำแบบแห้งๆก็ได้ค่ะ อร่อยดี อันนี้จะใส่น้ำนิดนึงคลุกคลิก ก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ตำเลยค่ะ น้ำพริกปลาทูน่ากระป๋อง สูตรไกลบ้านนะคะ เนื้อเขาจะฟูดีมากเลยเนี่ยทำน้ำยาขนมจีนก็อร่อยนะ ทูน่ากระป๋องเนี่ยสะดวกด้วยค่ะ สะดวกสบาย ไม่ต้องเอาไปต้มแกะให้เสียเวลา เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ปรุงรสกันเลยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ อืม น่ากิน น่ากิน ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่พอดีว่า อันพริกนี่ก็กินเผ็ดไม่ค่อยจะเก่ง ก็ได้เต็มที่ นี่ค่ะ พอดีเมื่อวานเล็กไปร้านเอเชียมา ได้ผักมาเยอะเลยค่ะ นึกอยากกินน้ำพริก ก็เลยจัดซะเลย หมดแล้ว แล้วก็เทลงไปโลด นี่ค่ะ น้ำขลุกขลิกนะอันนี้ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ นี่ก็จะประมาณนี้ เราก็มาปรุงนะคะ อันนี้น้ำปลาร้านี่ต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ตอนที่ยังร้อนๆอยู่ จริงๆเราต้องใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนที่จะใส่น้ำร้อนลงไป แต่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าปลาร้ามันต้มสุกแล้ว ที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับน้ำพริก แล้วแต่นะคะ อันนี้ความชอบส่วนตัวก็คือผงนัวนะคะ ก็ใส่ประมาณนี้ไม่เยอะมาก เราจะเติมน้ำปลาลงไปนิดนึง นิดเดียว บีบมะนาวลงไป มะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะก็ได้นะ ซอยขิงใส่ลงไปด้วยก็ได้นะ เห็นบางคนเขาก็ ทำแบบนั้นเหมือนกัน ก็อร่อยไปอีกแบบ ก็ดับกลิ่นคาวของปลาได้ บางทีเล็กก็หั่นขิงลงไปด้วยเหมือนกัน นี่ค่ะ ชิมไหม อืม ได้ที่แล้ว อร่อยได้กลิ่นข่า นี่ค่ะ น้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำพริกปลาทูน่ากระป๋อง สูตรไกลบ้านค่ะ เดี๋ยวมาจัดจานกินข้าวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูน่ากระป๋องของเรานะคะ เสร็จแล้ว ไข่ต้มด้วยนะคะ แล้วก็ผักนะมีผักเยอะค่ะ มีมะเขือ มีผักกาด มีแตงกวา ผักชีลาว ใบบัวบก แล้วก็ผักบุ้งก็มีนะคะ วันนี้ผักเยอะ เพิ่งไปร้านเอเชียมา ไปร้านเอเชีย แล้วก็ร้านอินเดียมาได้ผักมาเยอะมาก นี่ค่ะ นึกอยากกินน้ำพริกปลาทู ก็เป็นปลาทูน่านะคะที่นี่ อันนี้หั่นขิงซอยลงไปด้วยนะคะ กินข้าวกันค่ะ